ใช่ใช่ ถูกก็ร้านนี้ไงเขาเสิร์ฟอาหารจีนแล้วก็แบบอุ๊ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนนะคะอยู่กับเอ็มในรายการหม่ำกับหม่ำหม่ำกับหม่ำนะคะแหมก็เหงาอะเนอะเปิดรายการคนเดียวก็เลยคุยกับเจ้าของร้านสักนิดนึง ซึ่งตอนนี้นะคะเอ็มอยู่ที่ร้านเชฟป้อมคิชเช่นนั่นเองนะคะ ซึ่งร้านเชฟป้อมคิชเช่นเนี่ยเสิร์ฟอาหารที่เป็นติ่มซำอาหารจีนแคนโตนีสนะคะ แล้วตอนนี้ คุณพ่อยังมาไม่ถึง เอ็มก็เลยถือวิสาสะเดินรอบร้าน แล้วก็คุยกับเชฟสักนิดนึง เห็นเชฟยืนอยู่นานแล้ว เนี่ยไม่พูดเลย เอ็มพูดอยู่คนเดียวเหนื่อยมาก ยิ้มตลอดสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ ยาสีฟันนะ เรานะหล่อเนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าคุณพ่อจะชอบใจร้านอาหารนี้ขนาดไหน เพราะว่าอย่างที่หลาย ๆ คนทราบในวงการอาหารนะคะ ว่าเชฟป้อมนี่คือที่สุดจริง ๆ วันนี้เราจะมารีวิวว่าอาหารอร่อยสมชื่อหรือเปล่าค่ะ
เอ็มไปเปิดเลย
เปิดอะไรล่ะ
เปิด
โอ้โห เอ็มพูดอยู่คนเดียวกับหุ่นตั้งนาน เอ็มเปิดไปแล้ว
อ้าว
แล้วพ่อทำไมไม่ไปช่วยเอ็มเปิด
ขี้เกียจมันเหมือนเดิม
ก็รู้อยู่แล้วแหละ
มาเหลาวันนี้
ช่วงมาเหลาค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรื่องที่จะมาเหลาแล้ว หลาย ๆ คนอยากรู้ว่าทำไมพ่อถึงผันตัวมาเป็นผู้กำกับหนัง
จริงๆแล้วพ่อเป็นคนชอบดูหนังเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เหมือนที่เอ็มรู้อยู่แล้วแหละพอดูทุกเรื่องทั้งหนังแขกหนังจีนหนังฝรั่งก็ดูทุกเรื่องเป็นวิดีโอตัวเราเองเราก็ไปเล่นหนังด้วยไงเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะวันนึงมีโอกาสอยากจะทำหนังก็คงจะโอเคนะ
สูบกัญชาในวัดมันบาปมากเลยนะ
ตำรวจ ยาบ้าผิดกฎหมาย
หลังจากที่พ่อดูหนังมาเยอะๆเนี่ย หนังแนวไหนที่พ่อชอบดู เอาที่พ่อชอบดูนะ
ถ้าเป็นหนังครอบครัวพ่อก็จะชอบดูมาก
ชอบดราม่าเหรอ
ชอบดราม่าแต่ว่าถ้าดูแล้วบางทีพ่อก็ร้องไห้
หดหู่หัวใจ
ร้องไห้พ่อเนี่ยน้ำตาไหลประจำ
เรื่องไหนที่พ่อดูมาแล้ว โอ้โห ดูกี่รอบก็น้ำตาไหล
ก็น้ำตาไหลหลายเรื่องนะ
เอามาเกดดอนร้องไหม
ก็น้ำตาไหลเหมือนกัน
I am Sam ไหวไหม
อันนั้นพ่อน้ำตาร่วงเลย
The Blind Side เคยดูไหมที่ คนผิวสีเกิดในครอบครัวที่แบบว่าพ่อแม่ขายยาเสพติด วันหนึ่งครอบครัวคนผิวขาว รับเขามาเลี้ยงแล้วเขาเป็นนักกีฬาฟุตบอลน่ะ NFL อ่ะ ที่แซนดราบูล็อกเล่น
แซมบูล็อกเคยเล่นเดินดูนะ
ร้องไห้ไหม
อันนั้นก็ร้องไห้นั่นก็ร้องไห้
โอ้ยขนลุกเลย
หลายเรื่องลูกขนาดเรื่องคลิกอ่ะพ่อยังร้องไห้เลย
ใช่ เรื่องคลิกเป็นหนังที่เอ็ม
คลิกอดัมเซนเลอร์หนังตลกนะ
เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่เอ็มชอบมากที่สุด มันครบรสมากเลย ทั้งแบบเป็น comedy ด้วยดราม่าด้วย แล้วก็มันสอนใจเราด้วยนะว่าแบบ
ซีนสุดท้ายนะพ่อก็ร้องไห้เลยพ่อทนไม่ไหวพ่อร้องไห้เลย
ที่เขาวิ่งตามรถใช่ไหม
วิ่งตามลูกคือให้อยากให้ลูกไปเที่ยวนะพ่อก็ร้องไห้
เรื่องของเรื่องคือมันจะเกี่ยวกับว่าเขาใช้เวลาไม่คุ้มค่า
เออใช้เวลาไม่ถูก
เพราะว่าเขาใช้เวลาไม่ถูกเพราะเขามีรีโมทวิเศษ
อืม
กดกอไปกอมากอไปกอมาอยู่นั่นแหละจนเขาพลาดช่วงสำคัญของชีวิต
เออ ใช่ หนังไทยก็หลายเรื่องนะที่พ่อร้องไห้คำมั่นสัญญาพ่อก็ยังร้องไห้เลยจินตลา
โหปีไหนเนี่ย
กับสันติสุขพ่อยังร้องไห้เลย เรื่องราวของคนที่รักกันน่ะคนนี้ก็รักมากต่างคนต่างรักกันน่ะ
นี่เพิ่งดูเมื่อคืนมาเนี่ยร้องไห้ตาบวมเลยหวานเลย
สันติสุข ไม่ตาไม่บอกว่าตาหวานนะชนตาหวานนะครับ ชนตาหวาน
แล้ววันหนึ่งที่พ่อคิดว่าพ่ออยากจะทำหนังสักเรื่องหนึ่งหนังแนวไหนที่พ่ออยากทำ
พ่ออยากจะทำหนังดราม่าแต่พ่อกลัวคนไม่เชื่อพ่อ
แล้วถ้าหนังแอคชั่นผู้กำกับในดวงใจพ่อคือใครคะ
ไมเคิลเบย์ก็โอเคนะ
โซนเอเชียบ้านเรา
มีจางอี้หมูกับอังลี่
จอห์นวู
จอห์นวูอีกคนหนึ่งจอห์นวู
แล้วนักแสดงที่พ่อชอบอ่ะเอาของฮอลลีวูดก่อน
แทบจะทุกคนเลยแต่ถ้าให้พ่อชอบแบบตลกตลกพ่อชอบคนหนึ่งสูงๆที่เรียกเฉินหลงอ่ะชื่อเรื่องอะไรนะคิด
คริสทักเกอร์
คิดทักเกอร์
คริสทักเกอร์
ก็
อันนั้นคือพ่อชอบ
งั้นก็ชอบเขาเล่นเก๋าดี
ตลกนะ
เวลาดูเบื้องหลังเขาจะไม่เล่นตามสคริปต์หรอก
อ่ะพ่อทำหนังมาเนี่ยพ่อได้เคยไปเดินพรมแดงกับเขาบ้างปะ
ตอนที่พ่อไปที่เมืองคานนั่นเนี่ยแต่พ่อก็เดินแล้วพ่อก็โดนโดดพ่อไม่อยากเดินกับใครพ่อแปลกอย่างนะพ่อไม่ชอบถ่ายรูปกับใคร
อุ้ยแต่ไปเมืองคานนี่ถือว่าเป็น
เยอะมากเลยวันนั้น
ประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของพ่อ
พ่อเดินข้างหลังเลยพ่อก็ไม่อยากให้ใครเห็นนะ
เว้ยพ่อได้เจอดาราป่ะ
เยอะเยอะเลย
เจอใครมั่งอะ
หลายคนลูกหลายคนแต่จำไม่ได้แต่มาหลายคนมาก
แล้วโหยพ่อแล้วพ่อไม่ไปขอถ่ายรูปเขาอ่ะ
ไม่กล้าขอถ่ายรูปมีได้ถ่ายรูปกับดาราเอเชียคนหนึ่งคืออู่มงตะเข้ามาเมืองไทยแต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว อู่มงตะที่เล่นกับโจจิงฉืออ่ะจำได้ไหมเราเจอกงลี่ครั้งหนึ่งนะที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ไหนสักที่นึงแหละหน้าตาดีมากสวยมากเลย
อ๋อ จำได้ครับค่ะครับค่ะ
นั่นที่เขามาขึ้นเครื่องกงลี่
และหนังเรื่องแรกที่พ่อกำกับคือเรื่อง
บริการ
เสียงตอบรับ feedback ดีไหมป้าป๋า
โอเคเลยล่ะ
นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ไอ้ ดม
เรื่องนั้นทุนเท่าไหร่อะ
ดิ น่าจะทุนสักเกือบ30อยู่นะ
รายได้เท่าไหร่อะ
รายได้12
แล้วรายจ่ายอะ
ถล่มทลาย
แล้วอะไรทำให้พ่อมีแรงบันดาลใจที่จะทำหนังเรื่องแหยมเสน่ห์ของหนังแหยมมันคือการพูดภาษาอีสานทำไมพ่อถึงเอาอีสานมานำแล้วใส่เป็นซับไทยแทน
จริงๆแล้วตอนที่ทำหนังเรื่องนี้มีคนค้านแบบไม่เห็นด้วยกับพ่อแต่พ่อรู้สึกว่าเป็นตัวตนของพ่อทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้แต่มันกลับตรงกันข้ามอันนี้คือถล่มทลาย
อันนี้ก็คือหนังเรื่องที่สองของพ่อ
ใช่
แล้วก็ทำรายได้อีกเหมือนกัน
ใช่ถล่มทลายเลยซึ่ง
หนังเรื่องที่สามอะ
บริการหน้าเหลี่ยม2แล้วก็มาวงคำเหลา
วงคำเหล่าที่เป็น
ใช่
เล่นคู่กับพี่จักรจันทร์แล้วพ่อก็หลงใหลการทำหนังเรื่อยมา
จริงๆพ่อชอบตั้งนานแล้วแหละเมื่อก่อนนี่พ่อไปคุยกับใครเขาก็ไม่ค่อยชอบไม่ได้เชื่อถือไงคือเดี๋ยวนี้มันต่างกันแล้วโลกมันเปลี่ยน
เอ็มขอสลับมั่งเป็นหนังเรื่องต้มยำกุ้งที่พ่อเป็นนักแสดงอันนี้ในมุมนักแสดงนะเรื่องนั้นยากไหมสำหรับพ่อเพราะพ่อต้องพูดภาษาอังกฤษอะ
Hey Jimmy, calm down, calm down, calm down.
Let's talk, okay? Talk! I don't want to talk!
พ่อก็ต้องไปฝึกอะสำเนียงก็ไม่ได้หรอกแต่บางทีก็จะมีคนมาพากย์ทับพ่ออีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ที่เสียงให้มันใกล้เคียงกับพ่อ
อ๋อเอ็มเพิ่งรู้
เสียงพากย์ทับเลยเอาโทนเสียงเหมือนพ่อเนี่ยสมัยมันไม่เหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันเขาคีย์เสียงโทนเสียงสเกลเสียงเมื่อก่อนมันเป็นฟิล์มมันจะยากแต่นี่มันเป็นดิจิตอลแล้วมันถ่ายมันง่ายวิธีการมันเปลี่ยนหมดแล้วมันทันสมัยขึ้นงั้นคนที่ทำหนังเพราะว่ามันต้องชอบหนังจริงๆคนที่ไม่ชอบหนังนะแค่อยากทำเป็นแฟชั่น
อ๋อ แล้วก็ไปไม่รอดนะได้แค่เรื่องสองเรื่องป่ะ
มันจะรอดได้ไงเพราะคนคุณไม่ได้ชอบอ่ะ
เขาเรียกว่าไม่มี passion ในการทำ
พ่อเคยพูดประจำนะนักแสดงตลกกับ อาชีพตลกมันต่างกันนะอันนั้นแค่มาแสดงตลกแต่พออาชีพตลกมันจะต่างกันนี่แหละถึงบอกว่าคนที่เป็นโปรจริงๆมันต้องชอบจริงรักจริงด้วยใส่ใจกับอาชีพตลกด้วยใส่ใจกับภาพยนตร์ด้วยแล้วดูหนัง
ใช่
จนพ่อรู้สึกได้ว่า dialogue นั้น dialogue นี่ dialogue นั้นนี่แหละดัดแปลงเป็น dialogue ของคนไทยอย่างเงี้ย
มันจะมีหนังเรื่องนึงเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะที่พ่อบอกว่าพ่อชอบ dialogue นี้มากมุกที่บอกว่าพ่อหรือสามีคุณเสียชีวิตด้วยอะไรที่บอกว่า
อันนี้คุณนายดัฟไฟ
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้โรบินวิลเลียมเขาถามคุณนายดัฟไฟเขาถามโรบินวิลเลียมเมียเขาน่ะถามอ่ะแต่เขาปลอมตัวมาเนี่ยว่าคุณไม่มีสามีมีสามีสามีเสียชีวิตไปแล้วเพราะเหล้าเพราะเราเพราะบุหรี่อะไรสักอย่างนี่เนี่ยเพราะเราไม่ครับรถบรรทุกเหล้าชนเขาตาย
อ๋อ ติดสุราเหรอ ชอบมากพ่อหัวเราะเลย
พ่อหัวเราะนั่งหัวเราะ
แค่นี้เลยชอบเลย
มุกเขาเป็นมุกแบบยังไงอ่ะเขาต้อง
มุกปัญญาชนน่ะเหรอ
ใช่คือต้องคิดก่อนอย่างไททานิกอ่ะพ่อก็หัวเราะคนเดียว
มันมีฉากให้หัวเราะด้วยเหรอไททานิกฉากไหนอะ
มีนี่ ฉากที่รถเอากระจกมาดู
And it looks the same as it did the last time I saw it. The reflection has changed a bit.
กระจกยังเหมือนเดิมแต่คนในกระจกเปลี่ยนไปคนไปดูใหม่นะ
มีหนังในดวงใจพ่อไหมแนวไหนก็ได้เอ็มขอ3อันดับอะหนังที่พ่อชอบที่สุดเอ็มให้พ่อคิดก่อนเอ็มขอบอกของเอ็ม3เรื่องของเอ็มเรื่องที่1ในดวงใจของเอ็มเลยอาร์มาเกดดอนชอบมากดูกี่รอบก็ร้องไห้ถึงแม้ว่าจะรู้อยู่แล้วก็ตามเรื่องที่2เอ็มชอบเรื่องคลิก
นะพ่อก็ร้องไห้อีก
เรื่องที่3เอ็มชอบเรื่อง Law Abiding Citizen ที่เล่นสปาร์ตันอะคนที่เป็นนักแสดงนำชื่อเจอราร์ดบัตเลอร์ชื่อภาษาอังกฤษคือ Law Abiding Citizen ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวิศวกรหรืออะไรสักอย่างแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นวันหนึ่งมีโจรบุกเข้ามา
โดนฆ่า อ๋อที่เล่น
ใช่โหเอ็มดูแล้วแบบโหเอ็มขนลุกอยู่เลยอะ
แล้วค่อยฆ่า หมดอ่ะ
ใช่แบบเส้นเรื่องดีมากใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยแนะนำเหมือนกันนะ
ไปดู
เอาเป็นว่าไปดูหนังเรื่องนี้คือสุดยอดจริงๆอ่ะของพ่อ3อันดับ
เอาหนังไทยดีกว่านะ
ได้หมด
หนังไทยเลยคำมั่นสัญญาหนึ่งแผลเก่า
2
บ้านทรายทอง
3พ่อชอบบ้านทรายทองจริงเหรอ
ใช่พ่อชอบแล้วมันจะเกิดวงคำเหลาขึ้นได้ไง
รู้แหละว่าวงคำหลังมันต้นกำเนิดมาจากบ้านทรายทองไม่น่าเชื่อนะพ่อชอบอะไรแบบว่าอิงนิยายนิดนึง
นั่นแหละ แผลเก่าก็ทำนองเดียวกันคำมั่นสัญญาก็เหมือนกัน
ก็กีดกันเหมือนกันความรัก
ก็ใช่คือ
เป็นเพราะว่าดูแล้วนึกถึงตัวเองหรือเปล่า
มันก็มีส่วนนะ
หรอ
ถึงตัวเองเหมือนกันเราก็ถูกกีดกันมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนรักกันเนี่ยแปลกพิลึกคนทำไมต้องกีดกันพวกเรา
ถ้าในอนาคตอ่ะ พ่อเกษียณแล้วพ่ออยากจะทำอาชีพอะไรพักเรื่องอาชีพตลกไปเลย
เขาก็ทำมาหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
กลายเป็นแบบไปอยู่เบื้องหลังแทนแบบเต็มตัวเลยไหม
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะไรทั้งนั้นน่ะเป็นรัฐมนตรีดีกว่า
ล็อก
เออ
ก็โหวตกันเข้ามาแล้วกันนะคะถ้าอยากเห็นพ่อนั่งเก้าอี้รมต.นะ
ลาบหมูน้ำตกรมต.
ช่วงหม่ำมาเหลาขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะใครอยากให้คุณพ่อเหลาเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะสามารถติดต่อโฆษณาได้ข้างล่างนี้เช่นเคยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรคุณก็สามารถมาวางไว้ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเราขายกันหลายเทปแล้วนะคะ <laughs> ไปทานอาหารกันค่ะปะ
มาม่าเหลา
ค่ะและตอนนี้เราสองคนเอ็มกับคุณพ่อนะคะก็อยู่กับเชฟป้อมแล้วก็เชฟตูนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คนนี้เชฟป้อมใช่ไหม
คนนี้เชฟป้อมค่ะ
นี่
เชฟป้อมอยู่นี่อ๋อนี่เชฟตูน
เชฟตูนเป็นศิษย์เอกของเชฟป้อม
โอ้นี่เป็นพี่ใหญ่นี่น้องเล็กถูกป่ะ
ครับครับ
อ่ะถูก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 
ซึ่งทางร้านนี่เสิร์ฟอาหารสไตล์จีนจ๋าเลยไหมคะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นจีนแบบ original
เออต้นฉบับเลยนะ
อ๋อ
ใช่
อันนี้เป็นจีนแมนดารินหรือจีนแคนโทนีสคะ
Cantonese
เป็นแคนโทนีส
อ๋อเหรอ
คือแมนดารินเนี่ยมันเป็นประเทศเป็นคนที่จะใช้แมนดาริน language หรือเป็นภาษาจีนกลางแต่อาหารที่บ้านเราเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแต้จิ๋ว
ค่ะ
อ๋อ
กวางตุ้ง
อืม
ไห
เซี่ยงไฮ้
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หลังสุดก็จะมาเสฉวนที่กำลังดังอยู่แต่ว่า
เสฉวน
อืม
คนพื้นเมืองอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะที่มาแบบจะไปทำอาหารฝรั่งซะเยอะๆก็คือที่สมัยนี้เราเรียกว่า cook shop อ่ะพวกนี้จะเป็น
ค่ะ
อืม
พวกไหหลำ
และอันนี้คือสไตล์
กวางตุ้งครับ
กวางตุ้งไม่ใช่คะน้าไม่ใช่คะน้า
กวางตุ้งอ๋อ ไม่ใช่คณะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คณะ
ไม่เล่นมุกนะไม่เล่นมุกนะ
ผมเป็นคนแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าไปต่างประเทศเนี่ยเอ็มหาอาหารจีน
อาหารชาติเดียวที่คุณพ่อชอบมากที่สุดคืออาหารจีนไปประเทศไหนก็ตามยังไงก็ต้องมีอาหารจีนให้กินอยู่แล้วแหละ
อืม ใช่
ต้องมีใช้หน้าเท้าทุก
ครับ
ใช
ที่
ใช่ใช่ใช่
่อันนั้นคืออาหารที่ถูกปากพ่อที่สุดถ้าไปต่างประเทศก็คือง่ายสุด
อืม ร้านนี้เปิดมานานยังเฮียตูน
อ่า
5 ปีละ
5 ปีแล้ว
ทำไมเชฟป้อมถึงเลือกมาเปิดร้านอาหารจีนนะคะ
ว้าว หรือว่าเราเคยไปบวชที่วัดเส้าหลินมาป่ะ ใช่ปะ
พ่อนี่นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ตอนนั้นไปบวชเป็นหลวงจีนซานเต๋อมา
คือ
แม่
ตัวเองเนี่ยทำ อาหารจีนเนี่ยมาประมาณ42ปี
โอ้โ
อื
นะครับ
ห
ก็คิดเอาอายุแล้วกันว่าแก่เท่าไหร่
ม
ใช่
เฮ้ย
เอาทะเลาะกันแล้ว
ดูเอง
แล้วถ้า
ศิษย์พี่กับศิษย์น้อง
นั่นน่ะดิ
พอเราเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยใช่ไหมมันก็อาจจะไม่มีคนจ้างนะฮะเนื่องจากว่า
อืม
ค่าตัวมันก็สูงตามมันนั่นขึ้นไป
อ่า
เราก็เลยมาเปิดร้านอาหารจีน
เชฟป้อมนี่คือมีเป็นคนไทยแท้เลยไหมคะหรือว่ามีเชื้อสายจีนด้วย
โอ้โหไทยแท้ original
เป็น คนไทยแท้ฮะนามสกุลชูโต
ชูโต
ครับ
อ๋อเฮียตูนเข้ามาอยู่กับ
โดนลากให้มา
ลากมาแล้วเนี่ยใครเป็นคนสอนหรือว่าทำ
แอบดูเขาทำ
ไม่สอนด้วย
เฮ้ยยอมรับหน่อยดีว่า
ยอมรับหน่อยแต่ว่า
ไม่สอนนี่ทำกันแบบนี้เหรอ
สอนสอน
เออ แต่ก็สนิทกันมากนะหยอกล้อกันได้เนี่ย
ใช่อยู่ด้วยกันมานานแล้วไง
แล้วอย่างที่บอกอาหารชุดนี้อันที่เขียนไว้บนกระดาษเนี่ยอันนี้คือ 6,500 อันนี้ไม่รวมกับอะไรนะ
ไม่รวมติ่ม
ไม่รวมติ่มซำ
ติ่มซำครับ
ซำ
แล้วก็
ไม่รวมติ่มซำนะ
ซี่โครงหมูเชฟป้อมกับขนมผักกาด
ซี่โครง
XO
ใช่
นี่มาเลยครับชุดใหญ่เลย 6,500
เหมาะสำหรับ10 ท่าน
10 คน
โอ้
10
ถ้ามา 10
10 คน
ท่านค่ะ
คนนี่คือสั่งเซตนี้เปรม
6คนก็เหลือห่อกลับบ้านไป
กินมื้อถัดไปได้อีก
ใช่ค่ะเพราะว่าของทุกอย่างที่เชฟป้อมดีไซน์มาจะสามารถเก็บไว้กินอีกวันรุ่งขึ้นได้
อ๋อ
อ้าวงั้นวันนี้ถ้าไม่หมดวันนี้ผมก็ห่อได้ใช่ไหม
ห่อได้ห่อได้ห่อได้
ผมห่อได้ มาครับ10ท่าน 6,500 เองอย่าพาเมียน้อยมาครับเดี๋ยวเมียหลวงมาตีกันในร้านนี่ไม่เอานะครับขอร้องเถอะว่าขอเถอะรักเมียเถอะอย่ามีเมีย
เรื่องจริง
แล้วก็เมนูอาหารเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ถ้าติ่มซำเริ่มต้นที่85บาทราคาย่อมเยาราคาเริ่มต้นที่85บาทถ้าข้าวผัดก็เริ่มต้นที่180บาท
ก็ปกตินะก็ไม่
มันก็ไม่ได้แพงก็ทุกคนคิดว่าเป็นร้านเชฟป้อมแล้วต้องแพงเสมอไปมันก็ไม่ใช
ได้แพง ไม่แพง นี่เขา
่
ใช่
ดัง
เชฟป้อมดัง
แต่เราต้องการทำอาหารให้เป็นแบบลูกค้าสามารถจับต้องได้
ค่ะ
เชฟป้อมต้องการให้ลูกค้าแบบกินอาหารดีๆราคาสมเหตุสมผล
สมผลครับ
โอ้โห ตอนนี้เมนูอาหารอ่ะ
อันนี้มันเต็มโต๊ะหมดเลยอันนี้
มาร้านเชฟป้อมต้องกินเป็ดปักกิ่ง
นี่ใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ใช่
เป็ดปักกิ่งเป็ดเซี่ยงไฮ้ก็ไม่มี
ใช่
เป็ดปักกิ่ง
เป็น <laughs> เล่นมุกเชฟตอบมุกเองแล้วกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเป็ดเนี่ยของเราจะไม่เหมือนเมืองจีนนะครับเมืองจีนก็จะตัดทั้งหนังมันตัดทั้งเนื้อทั้งหนังมานะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนตัวเนื้อเป็ดที่เอาแต่หนังมาเนี่ย
นี่ไงกำลังมาแล้วเนี่ย
อยู่นี่นะมาเนี่ย
โอ้โห
มามา
ไอตัวเนื้อเป็ดเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า
มานี่
ความพอใจของ
เขาจะดีไซน์ออกมาหลายอย่างแต่ที่นี่เราผัดพริกไทยดำ
นี่
อันนี้จะผัดพริกไทยดำเพราะต้องการให้ลูกค้าเหลือแล้วห่อกลับบ้านทานในวันรุ่งขึ้น
อันนี้เฉพาะเนื้อมันเลยนะ
นี่ของเนื้อ
ครับผม
อืม
อ๋ออันนี้หนังอยู่นี่
หนังอยู่นี่เนื้อมานี่
ภาพยนตร์อยู่นู่นแล้วก็เนื้ออยู่นี่โอเคครับ
อ๋อหนังหนังแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่อยากเป็นแบบพริกไทยดำมีทำเป็นแบบอื่นไหมคะ
เอาไป มีพริกเกลือมีพริกเกลือทอดกระเทียมเมี่ยงแต่ว่าทางร้านจะแนะนำให้ลูกค้ากินตัวนี้เพราะมาสองท่านก็สั่งเป็ดแล้วเหลือไปไหนเอาไปอุ่นร้อนเข้าตู้เย็นมันเหนียวเชฟป้อมไม่อยากให้อาหารเป็นแบบนั้น
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะตีความไม่นั้นผมผิดจริงๆผมทำนี่กับแก้ม
อ๋อกับแก้มกับแก้ม
งั้นก็ขอบาเล่สักแก้วได้ไหม
จริงๆต้องเริ่มจาก signature ของที่ร้านซี่โครงหมูเชฟป้อม
นี่นะ
ขายจนเชฟป้อมไม่มีซี่โครงแล้ว
อืม
อันนี้เนี่ยเราจะใช้ pork chop นะฮะคือผมเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ชอบทานอาหารพวกไหหลำที่เขาดัดแปลงมาเป็น cook chop นะแรกๆเนี่ยก็จะเป็นซอสแบบนี้เลยตอนหลังเนี่ยพอฝรั่งเข้ามาเยอะเขาจะเปลี่ยนเป็น apple sauce ซึ่งเป็นตรงกับเจ้าตำรับ อันนี้เราก็จะอยู่ในความทรงจำพอเรามาเปิดร้านเองเนี่ยเราก็คิดค้นขึ้นมาเป็นสูตร
ไอ้เวลาไปร้านอาหารจีนมันจะมีไอ้พริกแดงๆอะไรผมจะชอบมากเลยนี่แหละเนี่ย
นี่นี่ค่ะขอยกขึ้นมา
พริกเชียงไฮ้พริกเชียงไฮ้พริกเชียงไฮ้
นี่เนี่ยผมจะกินกับข้าวเลยแหละอย่างเงี้ย
นี่
ครับ
เนี่ย
โอ้โหเนี่ย
จริงๆแล้วตัวเนี้ยมาจากประเทศไทยอันเนี้ยทำมาจากเมืองไทยนะแล้วคนไทยนี่กินติ่มซำจะต้องมีตัวนี้กินอาหารจะมีตัวนี้เสร็จแล้วตอนหลังพอการท่องเที่ยวบูมเนี่ยคนไทยไปที่นู่นอ่ะก็เรียกหาใช่ไหมแล้วคราวนี้ว่าเชฟฮ่องกงที่เคย
เมืองไทย
มาทำงานเมืองไทยเนี่ยเขากลับไปทำพอมาทำแล้วมาเสิร์ฟมันก็อร่อยอ่ะคนฮ่องกงก็กินจริงๆแล้วคนฮ่องกงนี่เขาไม่กินเผ็ดจะกินเผ็ดก็คือทางเหนือปักกิ่งหูหนานคือ
แล้วหูหนีไม่เผ็ดใช่ไหม
หูหนีไม่มี
ไม่มีหูนี้ไม่มีหูนี้ไม่มี
หรือไม่เผ็ด
หูหนีดี
วันนี้ก็คงได้เวลาไหมเชฟป้อมเฮียต้นบอกที่ร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนเบอร์โทร
พูดดังๆเหมือนด่ากูหน่อยดิพูดดังๆ
พูดดังเหมือนด่ากู
ร้านอยู่ระหว่าง 57/1 ถึง 59 บนถนนเส้นเจริญนครนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเอสโซเบอร์ติดต่อ 02 877 8900
พูดเลย อ้าวใครที่มาเที่ยวมาจากไอคอนมาแล้วก็ตรงมาเลยอยู่ซ้ายมือเลย
ตรงมาอยู่ซ้าย
สังเกตปั๊มเอสโซเลย
ใครนะคะถ้าอยากทานอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งนะคะไม่ต้องไปไกลมาทานที่นี่แหละเชฟป้อมเขาเอามาเสิร์ฟถึงนี่เลย
ถ้ามาจากบางพงพางก็ตรงมาฝั่งนี้เลยก็มาเจริญนครเลยอยู่ขวามือ
ถ้าเกิดมาจากบางแคครับ
มาจากบางแคปั๊บเราก็มาเลี้ยวขวาครับมาเลี้ยวขวาตรงท่าพระครับ
ราชบุรณะราชบุรณะ
กินนะ
ถ้าราชบุรณะก็มาเลี้ยวตรงนี้เลยเลี้ยวตรงบางพงพางนี่เลยราชบุรณะ
พอแล้วนะไม่ต้อง
พอแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อย
เดี๋ยวเมนูแรกนะคะขอตักเมนูนี้ก่อนหอยเป๋าฮื้อเจียนผักกาดเป๋าฮื้อตัวใหญ่มาก
ไอ้เรื่องเหลืองนี่ไม่หอยเป๋าฮื้อใช่ไหม
ใช่
พ่อเอาก่อนเลยนะ
เอาเลย
ไม่ใช่มะม่วงหกล่องไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเฮ้ย
เอาอะไรลุงศักดิ์เอาอะไรดี
เอาอะไรก่อนเอาแดงๆก่อนไหม
เอาแดงๆก่อน
แดงๆก่อนเขาเรียกอะไรรู้ไหมเนี่ย
เป็ด
คอหมูย่างพวก
คอหมูย่างจิ้มแจ่วหรือไงร้านภัตตาคารจีน อันนี้เยื่อไผ่ใช่ไหมเนี่ยเยื่อไผ่นะครับเป็นไผ่อะไรเนี่ยไผ่ตรงหรือไผ่
ไผ่ไหนไม่รู้แต่ไผ่มาจากจีน
ไผ่มาจากจีนไม่ใช่ไผ่พงศธรถ้าไผ่พงศธรอยู่แกรมมี่
ว่าไปพูดไปพ่อ
ร้อนมากไอ้ดุยมึงกินนี่น้ำซุปกินเดี๋ยวกูเปิดให้
อ๋อยังพ่อ
ดุยดูเปิดให้นะ มีสี่แล้วเม็ดหนึ่งมีสี่แล้วเอาเอียว
เอียว
เอียวเอียวอะไรหกแล้วอะไรอีกโอ้ยจะเป็นไฮโลแดกหมดเลยกินหมดเลยไม่ไหว
นุ่มมากเมื่อกี้
อร่อยไหม
โอ้อร่อยมากป้อนไหม
เอา
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ทอดน้ำชาเลย
นุ่มมาก
สุดยอดเลย
เป็ดปักกิ่ง
มันเป็นเนื้อ
หนัง หนังได้หนังกรอบ เดี๋ยวทำให้
ขอให้มั่งดิ
ได้
ลูกเขยป้อนนะวันนี้
นี่เห็นไหมบอกแล้วครึ่งหนึ่งมันไม่พอพ่อ
จะมาขอแบ่งครึ่งหนึ่งอะไรล่ะ
โอ้ย
พ่อนี่เขาเรียกผัดไทย
ผัดไทยผัดไทยบ้านผัดไทย นี่เขาเรียกมักกะโรนี
โอ้หนักกว่าผัดไทยอีก
อะไรอ่ะ
อันนี้ผัดหมี่
ผัดหมี่
ผัดหมี่ฮกเกี้ยนไหม
เดี๋ยวไหม
ผัดหมี่ฮกเกี้ยน
เงียบ นิ่งๆคนเดียว
มึงเอาติ่มซำจิ้มน้ำพริกเหรอ
ชอบเลยครับ
เขาบอกว่าปลาตัวหนึ่งมีตับแค่อันเดียวเชฟตูนบอกว่านี่คือไฮไลท์เอ็มจะตักให้พ่อนี่
อันนี้ปลามีตับอันเดียวเห็นเชฟตูนบอกนะนี่ตับมาแล้วครับ
อันนี้คือไฮไลท์ของเขาเลย
มากเลย
พ่อต้องคิดออก
อร่อยอร่อย
เป็นไง สุดเนอะ คือเมื่อกี้ที่เอ็มบอกพ่อว่าให้กินตับอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันคือปลาเป็น เวลากินตับของปลาเป็นอะอร่อยมันหายากอีกอย่างหนึ่งถ้าปลาไม่เป็นอะแล้วพ่อไปกินตับนี่คือท้องเสียเลยนะ
อันนี้คือข้อมูลจากเฮียตูนนะ
ใช่เฮียตูนกระซิบมาว่าต้องกินตับปลาให้ได้นะ
เฮียตูนเป็นคนพูดเก่งนะเป็นคนพูดจริงใจนะ
เขาเป็นคนแบบว่า
ตรงๆตรงๆเลยล่ะถ้าภาษาแบบเก๋าๆด้วยกันนะคือนักเลงเลยนะ
อันนี้คือฮอปปลา
เฮ้ยผมกินไปแล้ว กึดเลยหน้าใสเลย
โอ้โหหล่อเลยอ่ะ
ใช่อันนั้นหน้าใสกิ๊กเลยนะ
พูดปุ๊บพี่ดุยจะกินแล้วอ่ะ
นี่ ใส่ไปใส่ปากไป ไปทำหน้าใสด้วย
ทำหน้าใสด้วยทำหน้าใสด้วย โอ้ย
หน้าตาไม่น่าเข้าร้านแบบนี้นะ
เอื้อมซาลาเปาให้หน่อยได้ไหมคะอันนี้ซาลาเปาเขาก็บอกว่าเป็นแป้งมันฮ่องกงนะคะเป็นแป้งนิ่มซึ่งข้างนอกเนี่ยจะนุ่มอุ้ยเห็นไหมเอาออกจากกันไม่ได้เลย
นี่แป้งมันฮ่องกง จะใสใช่แต่ถ้าเป็นแป้งเย็นก็อยู่ที่บ้านนะอาบน้ำเสร็จก็ทาแป้ง
แป้งกันนอนสบาย
อะไรก็เอาหมด
ไม่ได้หรอกพ่อไม่ใช่นักแสดงตลกลูกพ่อตลกอาชีพตลก
ก็เลยเล่นทุกมุก
เล่นไปศาสตร์ไปลูกเอ้ยอันไหนไม่ได้แล้วก็ไว้อะไรให้กับมุกนะ
คือปกติเราจะกินซาลาเปาที่มันเป็นแป้งซาลาเปาปกติทั่วไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันไม่ปกติไงมันไม่ธรรมดา ด้วยความเหนียวนุ่มแล้วว่าไส้ข้างในก็จะแบบหวานแบบหวานอ่อนๆได้ไม่ได้หวานปรี๊ดหวานแบบหวานอ่อนๆ
แต่แป้งดูนุ่มจริง
ราดน้ำจิ้มนี้ ราดไป ช้อนหนึ่ง นี่มึงเป็นพ่อกูแล้วมึงเป็นลูกกูเนี่ย พันนี้มึงรู้จักพันไหม
รู้จัก
ถ้าเลยพันไปเขาเรียกอะไร
เลย
โอ้ โห ช้าอย่างนี้
อ้าว
ครั้งหน้าฝากเขียนสคริปต์ให้พี่ดุยเขาหน่อยนะ แต่ก๊อฟจะลองขนมผักกาดเป็นอะไรที่ชอบมากขนมผักกาด คือบางที่นะเขาจะมีแป้งอันนี้รู้เลย ล้วนไทยเฮาล้วนไม่ใช่แป้งล้วนนะ
แล้วก็ผัดหมี่
จะเริ่มย่อย
เดี๋ยวจะให้พ่อชิมผัดหมี่
อ่ะ
ผัดหมี่
ผัดหมี่ฮกเกี้ยน
เส้นใหญ่เส้นเล็ก
นี่ค่ะ
เมื่อก่อนเราเห็นจะเป็นแต่สีเหลืองอย่างเดียวที่เยาวราช แต่จริงๆแล้ว original เขาต้องมีสองสี
อ๋อ เขาลองชิมนะ นี่เป็นอาหารพื้นบ้านของเขาเอง
เก็บไว้เหมือนเดิม
เขาบอกผัดหมี่ที่นี่ จะมีสองเส้นผสมกัน เป็นเส้นเหมือนเส้นหมี่เหลืองใหญ่ๆหน่อยกับเส้น
หมี่ขาว
หมี่ขาวเล็กๆหน่อยแต่ต้องกินพร้อมกันอันนี้เป็นเหมือน original ที่เชฟแนะนำมา
ยอดเยี่ยมมากเลย ว้าว
ได้ไหม
จีนอะ ขนมจีบกุ้งกระจก
ห้ามกัดนะเอาเข้าไปทั้งคำเลย
ไปเอาเขาทั้ง
ว้าว
ต้อง
คำเลย
ทำอะไรลูก
กุ้งเน้นๆเขาบอกว่าห้ามครึ่งเดียว
เอาพูดสิอะไรนะรสชาติเป็นไงเร็วๆดีเทปมันเดินอยู่
เมื่อกี้พ่อเช็ดมือมาแล้วนะ
อร่อยมากหอมน้ำมันงาใช่ป่ะคะมีป่ะคะ มีกลิ่นน้ำมันงาแล้วก็กุ้งเด้งหนึ่ง
กุ้งทอดวาซาบิ น่าจะตัดเลี่ยนได้ดี
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราจะเสิร์ฟกุ้งทอดวาซาบิกับไก่เหล้าแมงกะพรุน
อ๋อ
กินเรียกน้ำย่อยก่อน
กุ้งจริงๆ
สำหรับคนที่มาอย่าสั่งข้าวมาเนอะอย่าเพิ่งสั่งข้าวมา
ใช่
เดี๋ยวจะกินไม่ครบทุกเมนู
ใช่6,500นะ ไม่รวมขนมจีบขนมจีบกะเพรา
ไม่รวมติ่มซำไม่รวมซี่โครงหมูอันนี้แล้วก็ไม่รวมขนมผักกาดค่ะ
นี่
โอ้แต่แนะนำเลยซี่โครงแนะนำมากๆเลย
อันนี้เผาฮื้อนะครับ อยู่ที่ร้านเชฟป้อมนะ เผาฮื้อแต่เผาคุณจิ้นอยู่ที่ไหนไข่ฟงใช่ไหม
อยู่ไข่ฟงครับ
ชงแบบปูเบ็ดเสร็จเสร็จสับนะ
คำห้ามกัด ใช่
เป็นไง กูถามมาเป็นไง
อร่อย
ฮิงมันจะบีอยู่
ไม่เป็นไรอ่อนๆอยู่ไม่ได้แรงมาก
ขึ้นจมูก
สำหรับใครที่ดูเทปนี้แล้วโอ้โหน้ำย่อยเต้นระบำไม่ไหวแล้ว อยากจะมากินอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งนะคะ ก็แนะนำเลยให้มาทานที่ร้านเชฟป้อมคิชเช่นนะคะ ทางร้านจะมีเสิร์ฟอาหารที่เป็น à la carte เป็นจานๆด้วยเป็นเซตแบบโต๊ะจีนก็มี รวมไปถึงมีติ่มซำด้วยนะคะ แล้วเซตที่เราทานในวันนี้เหมือนที่คุณพ่อบอกไปแล้วเนอะเซตนี้คือ 6,500 บาท มาทานกัน 10 คนก็คือโอเคเลย แต่ไม่รวมขนมผักกาดกับซี่โครงนะคะ ส่วนติ่มซำก็ไม่รวมเหมือนกัน ก็ใครอยากทานเมนูไหนก็สามารถสั่งได้เลย วันนี้พวกเราคงต้องไปก่อน เทปหน้าอยากให้พวกเราไปร้านไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย เราจะไปรีวิวนะคะ แต่ร้านเชฟป้อมคิชเช่นอร่อยจริง บ๊ายบาย